สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเทปครบรอบ100วิดีโอนะครับ ของรายการ LPG TV นะ เรามีไก่รับเชิญ2ตัว ขอเสียงหน่อยเร็ว
ครับสวัสดีครับเอไก่ครับ
ครับ ทั้งสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนของผมนะครับ
โอเคเปิด
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับที่อะไรกับรายการนะครับ ใช่ไหม
อ้าวเฮีย
เกี่ยวแล้วมึงมาไหม ใครเชิญวะใครเชิญ
ไม่รู้ครับ
มึงออกไปปะ
เฮ้ยยากูจะบอกแสดงความยินดีกับคุณนะครับ
ครับครับโอเคครับ เดี๋ยวก่อน เราต้องพูดเกี่ยวกับรายการนี้ก่อนครับ รายการเราชื่อว่าอะไรครับ คุณเอต้องให้ความรู้แล้ว
ครับ Last Party Game Review นะครับทำเพื่อให้คน เอ้ยทำให้ชาวเกมเมอร์ดูนะครับ ไม่เกมเมอร์ก็ดูได้นะครับ แต่อย่าเม้นกวนตีนนะครับ
ครับ รายการนี้ก็เป็นรายการอีกหนึ่ง channel ครับ เป็น channel ใน YouTube อีกหนึ่ง channel ที่เกี่ยวกับการ cast เกมนะครับ ไปเกี่ยว ซึ่งไอดอลของผมเนี่ยก็คือ พี่ออยนะครับ ลอเบเกอร์ทีวีนะครับ ตั้งแต่สมัยลีโอพาวบาร์แล้วนะครับ สมัยนั้นก็
อ่า
ปิด channel ร้องหุ่งร้องไห้กันไปนะครับ ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันตอนนั้น โอเคครับ channel ผมก็เป็น channel ไม่ดังเฮียเลยครับ subscribe ก็50กว่าคนนะครับ ช่างแม่ นะครับ อย่างน้อยก็มีคนติดตาม อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจในผลงานของเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณในที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับ
คุณเอว่าไงครับ ให้แบบพูดนิดหนึ่งเกี่ยวกับรายการเรานะครับ
ครับรายการนี้แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนในห้องเราเป็นบางคนนะครับ
นะครับ
ซึ่งจำได้ว่าตอนแรกที่ในงานสังคมเนี่ย
ไม่
วิชาสังคมเนี่ย เราได้ไปเปิดรายการหน้าห้องขอให้ไปออกรายงานประวัติศาสตร์เราเสือกเปิดรายการนะครับ
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรครับเราทำเพื่อโปรโมทนะครับ
อ๋อจำได้
ซึ่งตอนนั้นก็มีกระแสมากมายครับ
อ่า
แต่กระแสนั้น
อ่า
ไม่ได้ดูครับ คือรู้ว่าทำรายการแต่ไม่สนใจครับ
มีคนดูแค่สองสามคนหรือสี่คนนะครับ
อ่าครับ
ใช่ครับ ตอนนั้น subscribe อยู่ที่2คนนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
นะครับ แต่เราทำไปเรื่อยๆ
เอามาถึงจุดนี้ได้ถือว่าดีนะครับ
เรามาทำมาถึงจุด 100วิดีโอได้นี่โอ้โหเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
ครับ
ถึงไม่
รอมากครับ
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยพี่อ๋อยก็เคยมานะครับ
มาไลฟ์ให้
ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ
เหมือนมีพระมาเจิมนะครับก็เป็นสิริมงคล
โอเค
Channel ไป
คนไม้พูดถึงรายการผมนิดนึงครับ
เอาผมดูรายการคุณมาตั้งแต่เอไกไอซ์เกียนตอนแรกเลยนะครับที่เป็นมาริโอเนโกะนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วจากนั้นมาผมก็เริ่มเล่นเนโกะมาเรื่อยๆจนผ่านด่านที่สี่นะครับ
ครับ
แล้วก็มา cast ด่านที่ห้านะครับ
คุณ
จบครับ
ให้พูดถึงรายการผมไม่ได้พูดถึงรายการคุณครับ อย่ามาเตียว
รายการคุณนะครับเป็นรายการที่อาจจะมีคำหยาบบ้างนะครับ
คำหยาบอยู่แล้วครับ
เด็กและสตรีที่ท้องไม่ควรดูนะครับ
เกี่ยวเพื่ออะไรกันครับ
ก็ถ้าคนท้องดูนะครับ เด็กในท้องอาจจะทำตามคำพูดของคุณก็ได้นะครับโตไปปุ๊บด่าแม่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พวกเนี้ยนะครับ
อ๋อ
มันจะอ่านแบบ
ครับครับ
เด็กแปลว่าเด็กเกินมาแม่งล็อกตั้งแต่ในครรภ์เลยนะครับ
ไม่ดีนะครับ
คือ
อ่านนะครับ
อาจ
ขยะหัว
ก็ได้
ขยะหัวยังไม่เกิดนะครับ
คือคือ
ขยะปากมดฉีกอะครับ
คือ คือในที่นี้ก็ต้องขออันนี้ไว้นะครับ คือขออนุญาตใช้คำหยาบแล้วกันนะครับ เพื่อความสนุกนะครับ
ครับ
ก็พยายามเอาในสิ่งที่ดีไว้นะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปฟังนะครับ ก็นึกซะว่าขำๆไปนะครับ เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้จักรยานในการรับชมแล้วกันนะครับ
เออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณเอมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
แต่บ้านผมจักรยานพังแล้วชมไม่ได้สิครับ
<laughs> คุณเอมีอะไรจะพูดไหมครับ เอ
จะพูดถึงอะไรดีล่ะครับ
พูดอะไรก็ได้ครับ เกี่ยวกับรายการยังมีเวลาอยู่ครับ เดี๋ยวจะเป็นช่วงต่อไปครับ
รายการนี้นะครับก็ถือว่า เราก็ทำกันมาสุด ที่เราจะทำได้แล้วนะครับ อาจจะมี แปลว่าบางทีเราก็ท้อนะเห็นคนมาเห่าหอนแล้วก็อะไรจะเลิกดีไหมวะ
ครับ
แต่เราก็ไปได้ ประสบการณ์แล้วก็ได้เห็นตัวอย่างครับ ก็คือพี่ออยครับ เขาเจออะไรมามากกว่าเราเยอะแยะเขาไม่เห็นจะต้องเป็นไรเลย เขาโดนแฮ็กเขาโดนอะไรเขายังทำรายการของเขาอยู่นี่ครับถือเป็นตัวอย่างที่โคตรดีเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ คือเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ คือเรามีแรงที่เราจะทำเราก็ทำนะครับ ดีกว่ามาเล่น เกมธรรมดาเฉยๆนะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้ทำผลงานเรามีผลงานนะครับ ถึงแม้อาจจะไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ แต่ก็พอที่จะดูได้นะครับ
ครับ
แล้วก็สัญญาว่าเราจะทำให้ดีต่อไปนะครับ โอเค
ครับ
ช่วงนี้ก็หมดไปแล้วครับ ช่วงต่อไปครับ เฮฮาปาร์ตี้ เราจะให้คุณสองคนนะครับตั้งคำถามนะครับ
อ่า
ถามเฮียอะไรก็ได้เกี่ยวกับรายการ หรือถามเฮียอะไรก็ได้เกี่ยวกับกูนะครับ ถามอะไรครับ
เอาใครก่อนครับ
ใครก็ได้ครับ
เอก่อนครับ
เอาเป็น ถ้าคุณไอซ์เนี่ยครับผมเคยไปบ้านคุณไอซ์แล้วคุณไอซ์เนี่ยเขาสะสมเลโก้นะครับ
อ๋อครับ
แล้วสรุปว่า พ่อเขาอะ แอบเอาเลโก้เขาไปขาย เพื่อไปซื้อโมเดลรถ
ครับ
รุ่น Limited Edition มา
ครับ
คุณไอซ์จะบอกคุณพ่อว่าไงครับ
พ่อขอดูหน่อย <laughs> มันหายากอะ
และถ้ามันดูแบบมันไม่คุ้มราคาที่คุณพ่อแอบเอาของคุณไปขายคุณจะพูดว่าไงครับ
พ่อ500
อ่ะเจ๋ง
มันไม่คุ้มเลยนะครับไอของที่อยู่ในตู้กับไอแค่500นะครับ คุณเรียกสัก 4,000 กำลังดีนะครับ
หมายถึงว่าเอาไปซื้อกี่ตัวครับ เอาไปขายกี่ตัวครับ
หมดเลยครับ
ยกกล่องเลยครับ
ยกตู้เลยครับ
ไม่บอกพ่อบอกพ่อไม่เป็นไรครับกีตาร์ไฟฟ้าตวงรอ
<laughs> โอเคครับคุณไม้ครับมาเลย
ให้ไม่เกี่ยวกับรายการนิดหนึ่งครับ
อ่า ครับถามว่าเฟซเฟิร์สอะไรมากมายนะครับ
เอเวลครับ
แล้วถามว่าถ้าสักวันเนี่ย channel คุณ
<laughs> ใครทักวะ
channel คุณ Facebook คุณ Skype คุณ
ครับ
ทุกอย่างโดนแฮกหมดทำไงครับ
สมัครใหม่
มันง่ายนิดเดียวครับทุกอย่างมัน
อ่า
ครับทุกอย่างมาง่ายทีเดียว
ง่าย
แล้ว
ครับก็เริ่มทำ
คอม พอโดนแฮกปุ๊บแล้วคอมคุณอะแล้วคุณกด restart เครื่องหนึ่งครั้งไม่รู้กดเพื่ออะไรนะครับไม่ทราบว่าปากเอ้ยไม่ทราบว่ามือมึงว่างหรือไงนะครับไปจิ้มปุ่ม
ใคร ใคร
มือครับไปจิ้มมึงไปจิ้มปุ่ม reset หนึ่งครั้งครับ
อ๋อครับ
แล้วกลายเป็น Windows 98ขึ้นมาคุณทำไงครับ
ก็ลงใหม่ครับ
ลงมาไม่ได้ครับลงมาเป็น97ครับ
<laughs> มันมาต่ำไปเรื่อยวะ แม่งเงิบวะ
จริงครับยิ่งลงมายิ่งตามเรื่อยๆครับคอมคุณจะทำยังไงครับ
กูก็ไม่ใช้
ซื้อใหม่ก็ไม่ได้ครับขาดตลาดครับ
กูก็ไม่ใช้จบ
แล้วคุณจะ cast เกมยังไงครับ
ผมก็พักร้อนมั่งครับ เราก็เริ่มเหนื่อยกันมามั่งใช่ไหมครับ
อ๋อทำอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ทำรายการเหนื่อยสิครับคุณแฟบอะไรครับ
แป๊บ <laughs> เปล่าเปล่าครับเปล่า
ผมไม่ได้ขุน
อ่ะมีเรื่องจะถามนอกเรื่องอีกสักเรื่องครับ
อะไรครับ
คุณเอคุณไอซ์แฟบท่าไหนครับ
มันไม่เกี่ยวครับอันเนี้ย
ก็ ทุกท่านะครับ
คำถามนี้มันไม่เหมาะสมนะครับ
มันอยู่ท่าไหนก็เอาท่านั้นนะฮะ
มัน
ครับแค่เล่นๆนะเล่นๆนะ
มัน มันไม่เหมาะสมนะครับเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ
รู้ไหมครับบ้านผมไม่แฟบนะครับ
อะไรครับ
บ้านผมโอโม่ครับ
<laughs>
<laughs> กาก โอเคครับ
เฮีย
คุณเองคำถามที่เกี่ยวกับรายการครับ
ว่าอะไรนะ
คำถามที่มันเกี่ยวกับรายการนะครับ
อืมตั้งแต่คุณทำรายการเนี่ยคุณประทับใจเกมไหนมากที่สุดที่คุณแคสมาครับ
อ๋อนี่ก็เป็นคำถามที่ดีครับ เกมในที่ผมประทับใจที่สุดเลยครับแล้วก็Modern Warfare 3ครับ
แดกก่อนก็ได้ครับ
Modern Warfare 3ครับ มันเป็นฉากจบที่สวยงาม
อ๋อ อืม
คือว่าเป็นตำนาน Modern Warfare แล้วครับ งำงำงำ
เนื้อเรื่องก็ออกแนวละครน้ำเน่านะครับตัวนู้นตายตัวนี้ตายนะครับ
นะครับรู้สึกว่าเพชร อ้าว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 
เอา <laughs> ใจเย็นๆครับ
อ้าวคุณไม้หลุดครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยมาแล้วไอ้ไม้ ไอ้ไม้ อ้าวหลุด
นะครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรารีมูฟมันออกไปก่อนแล้วก็ add เข้ามาใหม่นะครับ
ครับ
เมื่อกี้คุณเอถามใหม่ครับ
อ่า
เมื่อกี้มันหลุดครับ
เออ คุณไอซ์ครับ
ถามใหม่ครับ
ในรายการคุณไอซ์เนี่ย
ครับ
คุณชอบเกมอะไรมากที่สุดครับที่คุณรีวิวมาเนี่ย
อ๋อ Modern Warfare 3 ครับ เมื่อกี้ก็ถามไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
<laughs>
อืม
ถามอีกไม่ได้ไงครับ
เออครับ
คุณไม้ครับ ที่เกี่ยวกับรายการนะครับเดี๋ยวคุณจะโดนแบนหรือเปล่า
อ่า อ่า คุณคิดว่าเกมไหนที่คุณเล่นในช anel คุณนะครับที่คุณเคย cast มาเนี่ย เป็นเกมที่กากมากครับ
เกมนี้นะครับอันนี้ตอบยากเพราะทุกเกมต้องมีความสนุกในตัวเองครับ
ครับแต่ว่าเกมที่มันไม่ค่อยสนุกเอาซะเลยนะครับแต่คุณก็อุตส่าห์ cast คือเกมอะไรครับ
นะครับ คือมาริโอเนโกะ เกมเฮีย
กูว่าแล้วครับ
แม่งโคตรเฮีย
<laughs>
เฮีย เฮีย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 
เออพอพอแล้วครับชักจะเหี้ยเกินแล้ว
เยอะมากด้วยนะครับ
โอเคครับ โอเค
ครับ
แล้วโอเคเราจะถามคุณสองคนบ้างนะครับ
อ่า
เพื่อมี
ครับ
แฟนรายการติดตามนะครับ โอเค
ครับ
คุณสองคนตอนนี้คุณสองคนเป็นไงบ้างครับ มีอะไรบ้างครับมีอะไรจะฝากไหม คุณมี channel อะไรกันไหม
ก็ฝากว่า
โอเคครับ คุณเอมีอะไรจะฝากถึงชาวเกมเมอร์ไหมครับที่ดูคลิปวิดีโอ100วิดีโอนี้อยู่
ครับเราก็ถ้าไม่มีพวกคุณ เราก็คงไม่มียอดวิวนะครับอย่างนั้นก็ ดูต่อไปนะครับอย่าเลิกดูเสียไม่งั้นก็จะเราก็คงต้องมานั่งปั๊มยอดวิวกันเองนะ
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงครับ
คุณเอาเรื่องจริงมาพูดสิ <laughs> โอเคคุณไม้มีอะไรจะฝากไหมครับ เกี่ยวกับรายการอะไรก็ได้ครับผมก็ได้
เออก็ฝากแค่ว่า ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็อย่ามาดูนะครับ
ครับไม่ต้องมาเห่าใช่ไหมครับ
ไม่ต้องมาเฮามาหอนนะครับถ้าไม่ชอบก็กดอันตินิตกด FC ออกไปนะครับ
<laughs>
โอเคครับวันนี้ เฮียมากันแมว
พอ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 
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามเรามาจะครบ100วิดีโอครับทางเราก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้นะครับ ก็ อย่าลืมครับติดตามกันต่อไปเราจะทำผลงานให้ดีขึ้นทุกๆครั้งแน่นอนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ